มาแล้ว
อ่าสวัสดีครับอ่าตอนนี้เราก่อนจะลงเรือนะครับ แล้วก็มีการบำรุงผิวพรรณนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ
ครีมกันแดด
ครีมกันแดดซึ่งขอจะน้องครับ ไม่ค่อยมีจะกินนะครับ ขอมาตลอดนะครับเอาวิธีการครับแตะห้าหยดนะครับหนึ่งหยดสองหยดสามหยดสี่หยดห้าหยดนะครับจากนั้นเราก็ใช้มือสองมือนะครับ
ไม่เกินเยอะเกินห้าแล้วอะเกิน
ประสานนะครับประสาน
ไหลไหลไหล
อะไรก็เลยไล่ไล่ไล่บำรุงผิวพรรณนะครับ
ไหลไปตามใบหน้าให้ทั่วหน้าทั่วหน้า
อาตามใบหน้าตามหนวดนะครับ
เออ
ซอกกีตานะครับอืม
เอาลงมางอนนิดนึง
ยังไม่พอนะครับ เราจะมีอีกครีมบำรุงนะครับ sunblock นะครับ อันนี้ซื้อมาจากฝรั่งเศสนะครับเศสฝรั่ง ทั้งเช็ดมือเอ่อสามพัดสาธิตนะครับอ่าสาธิตนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ทานนะคะ
อันนี้เอิญใช้มากหน่อยครับของฟรีครับ
อันนี้ก่อนใช้ อันนี้หลังใช้
ก่อนใช้หลังใช้ อิ๊วแล้วก็ถึงคอนะครับ เพราะว่าป้องกันเอ่อแดดเผานะครับ พอเผาแล้วมันโอ้โหแตกสะเก็ดนะครับ ตกสะเก็ดนะครับ
อันนี้อันนี้ยังไม่ใช้ อันนี้ใช้แล้ว
อันนี้ใช้แล้ว ตอนนี้คุณดูมัน
Before
ของของก็ดีนะของก็ดีครับ
ของฟรีตรงนี้แหละ
เราต้องชมกันหน่อยครับ ของฟรี
ไม่ของฟรีนี้แหละ
โอเคครับเราพร้อมที่จะลงทะเลกันยังโอ้ยังยังยังลืมอย่างหนึ่งคือ snorkel ครับ
ยังเดี๋ยว
snorkel ขอแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ไปกัน
หนึ่งสองสาม
อ่าพร้อมยัง
ไม่ดีพี่
อ่า ตอนนี้นะครับเราก็จะเตรียมพร้อมในการลงสู่
พี่ต้อง
อ่าลำปะการังครับ
ถ้าพี่ต้องกระโดดจากเรือพี่ต้องจุกเพราะว่าชูชีพมันจะล้างเรา
ครับ
เราถอดชูชีพก่อน
เราผ่าน เราผ่านท่าอ่าอ่าวอะไรบางเบ้ามาแล้วครับ ประมาณ 45นาที ตอนนี้ก็ตอนนี้ได้เกาะกลมนะครับเกาะไก่มาม่าเกาะกลมผ่านไปแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติสวยงาม อีกข้างหน้าประมาณร้อยกว่าเกาะครับเกาะบริเวณเกาะหมู่เกาะล้าง เกาะละไอ Koh Chang นะครับไปที่เกาะรังนะครับ
ก่อนลังก่อนลัง
อ่า
เพราะผมอยู่บนทะเลถ่ายพี่ถ่ายพี่ถ่ายพี่
โอ้ย พานุวัฒน์แกให้ถ่าย
อ่าอุปกรณ์
ผมเป็นอยู่บนทะเลอยู่ตรงนี้
อุปกรณ์ซึ่งเราจะต้อง
ไม่รับ
เตรียมตัวในการลงน้ำทะเลนะครับ อันนี้ครับ
ไม่ไม่งั้นมันรูดขึ้น
อ่า อันนี้เขาเรียกว่า
ถ้าเราไม่รัดข้างล่างมันจะรูดขึ้น
มันรัดไหมเนี่ยไอ้ตรงนี้น่ะ
ถ้าถ้าถ้าตรงนี้ไม่รัดนะครับ ท่านก็มันถ้าตรงนี้มันรัดมันก็จะลอยแบบนี้ครับ
รัดไหม
ท่านก็ต้องรัดแล้วก็รัดลึงครับเขาเรียกรัดลึง
แล้ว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 พอรัดปุ๊บ
อ่าวิธีการวิธีการเขารู้สึกดีขึ้น เริ่มจะเริ่มจะทำงานเป็นเป็นระยะระยะ
ต้อง พอรัดปุ๊บมันจะบอกขนาดทันที
สายท่านก็จะโผล่มานะครับ
ใสหรือใส
ไม่ไม่เจ๋งจริงอย่ารัดเขารู้หมดเลย
แต่ว่าผมว่าไอ้ผมว่าไอ้เสื้อชูชีพนี่ไอ้หนุ่ยมันใส่ไม่ได้หรอกครับ ไอ้หนุ่ยมันใส่ไม่ได้ครับ
อ่า อันนี้เขาเรียก snorkel นะครับ อันละประมาณหนึ่งพันบาท อันนี้แปดร้อยนะครับ อันนี้อีกสองร้อยบาท แต่ถ้าหายก็บอกให้รีบแจ้ง
แต่ว่าเรือที่พี่ไป
เจ้าหน้าที่ทันทีครับ
น็อกเกิลไม่ดีอย่างนี้นะ
เขาเป็นคนขแมขแมครับ
น็อกเกิลใหม่นะ
รีบเขาจะรีบดำลงไป แต่ถ้าหายท่านยืมมาช่วยเซ็นชื่อด้านล่างนะครับรับผิดชอบได้คนละหนึ่งพันบาทนะครับผมรีบจะแจ้งนะครับ
นี่ใหม่นะเนี่ยของใหม่เลย
วันนี้กันใส่ตรงนี้เป็นสายปรับล็อกครับ
ตัวนั้นก็อมข้าม
มันมีปรับเลื่อนนะครับ
แล้วข้างบนก็ใส่บุหรี่
ใครหัวใหญ่ก็กดแล้วก็ดึงเฮ้ย
อ๋อ
ใครหัว
หนึ่งพันบาทเสียแน่งานเนี่ย
ใครหัวเล็กไอ้ยใครหัวใหญ่ปรับแล้วก็ ปรับแล้วก็ เอออังง้างขอโทษที
ไม่หัวใหญ่อย่างเดียวอย่างอื่นใหญ่ด้วยครับ
ใครหัวเล็กก็
เอออกใหญ่อกใหญ่โอ้ยอย่าไปคิดไกลขนาดอกใหญ่
ได้นะครับอ่าทีนี้วิธีการใส่ก็ใส่อย่างนี้ครับ
ใส่ยากยากๆเนาะ
ห้ามหายใจนะครับ ห้ามหายใจ แล้วก็อมไอ้ตัวนี้ครับ
อ่า
เออ
สาธิตท่าพร้อม
ทีนี้วิธีการนะครับ แต่เขาบอกว่า
เอาไปหายใจ
อย่าเอาน้ำทะเลล้างนะครับผมเพิ่งรู้สูตรมานะครับ
เอาหายใจตรงนั้นแหละ
ให้เอาน้ำลาย
ก็หายใจปกติ
น้ำลายเรานะครับ มาถูทำไงแล้วท่านจะใส
ปกติถ้าจมูกเรา ปากเราจะหายใจโดยธรรมชาติ
น้ำทะเลมันจะขุ่นมัว
บ้านี่เราก็เมาเหม็นน้ำลายเจ้าของ
อ่าก็
เป็นโรค
นะครับถูปุ๊บเขาบอกมาห้ามเอาน้ำทะเลผมก็เพิ่งรู้นะครับเพิ่งเกิดมาเพิ่งรู้
เกิดเบื่อน้ำลายมันเหม็น
แล้วแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยไอ้ที่อมเนี่ยเคยล้างบ้างไหม
น้ำเปล่า
อ๋อ
ไปไปพี่เขาไปเอาแล้ว
ผ่านมาห้าสิบกว่าคนเลย โอเคครับ
อ่ากรุณาลงไปเซ็นรับ snorkel หน่อยครับ
ไปเขาไม่เอาแล้วครับ
เอาใครไปเอาแล้วเหรอ
โอเคครับ อ่าพวกเราตามมาดูข้างหน้าครับบริเวณหมู่เกาะลังอยู่บริเวณนี้ครับ อีกสักหน่อยหนึ่งจะเลยไอ้ตัวนี้ไปนิดนึงนะครับเล็กๆไอ้สาม
ไม่หน่อยละครับครูครับ
ถ้าเราว่ายน้ำก็ยี่สิบนาที
สี่อัน เกาะลังครับ ซึ่งผมเคยมาครั้งที่ครั้งแรกแล้ว อันนี้ครั้งที่สองนะครับ เราก็จะ happy นะครับ
มาทุกครั้งก็สนุกทุกครั้ง
ending ทุกครั้งไปครับเอิญวันนี้อากาศเมื่อกี้ฝนตกตอนนี้สดใสและโปร่งนะครับ
แดด แดดออกแล้วครับ
น่าจะมองเห็น coral นะครับ หรือปะการังอันแสนสวยนะครับ ตอนนี้เรือก็โคลงเคลงนะครับนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับโค้งไปแล้วก็โค้งมาครับครับ
ลีลาต่างกันใช่ไหม
แล้วเราไปชมครับ let's go.